เอาสวัสดีครับ สวัสดีเสียเก่ง <laughs> สวัสดีครับ โอ้นี่พี่เก่งพา ดินด่วนไปเบิกเงินมาแล้วครับ เบิกมาเท่าไหร่
ไม่รู้ครับผมรออยู่ในรถ
หนึ่งล้านไหมถึงหนึ่งล้านไหม
ถึงอยู่
ปล้นปล้นปล้น โอ้ครับเงินครับเหน็บอยู่ตรง ข้างๆมือ
อะไรจะขนาดนั้นจะตั้งไงวะเนี่ย
หืม เอาไหนว่าใครว่าเขาขอยางใหม่หกเส้นเหรอ ฮะ
ไม่
ฮะ เอาแล้วลูกค้ามาดูมายัง ฮะ
ยัง
เอาไปเลย
เอาไปเลยใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวขับไปเลยครับให้ตามไปดูอยู่บุรีรัมย์ดีกว่า ดีกว่า
เราดูไปดูนู่นเลย
นี่จะเอาไปที่ไหนนี่เอาไปบ้านก่อนบ่
ไม่ไปใช้อะไร
เอาเข้าอูเลยบ่ จะเลื่อนช่วงล้อไหม
ยังมันจอดไว้ก่อน
ฮะ จอดไว้ก่อน อย่าเพิ่งเลื่อน โอ้
จอดก่อน
ฮะ
ใครชอบใครซื้อก็อยากจะได้แบบไหนก็ไปตัดทีเดียว
เออใช่จะสั่งเลยเนาะ
เอาไปจอดรอไว้ก่อนครับ
จอดรอตอนนั้นก่อน
อ่าจองไว้จัด
แล้วแล้วพร้อมไปต่อรถให้ผมยังเนี่ย
ฮะ
พร้อมไปเดินระบบให้ผมยังเนี่ย
โอ้พ่นทรายนาทีเถอะพ่อ
<laughs> เดี๋ยวผมถามหน่อย
ไม่น่าพ่นเลย
ผมถามหน่อยเดินเป็นไหมเนี่ย
เป็นทำไมจะไม่เป็น
ฮะ
เดินเป็นก็เดินรอบรถนี่แหละ
<laughs> ไม่รู้จะต่อคืนได้ครบหรือเปล่าหนักใจอยู่เนี่ย
โอ้มันจะมีอะไร
<laughs> สายไฟต่อใหม่เลยใช่ไหมพี่
ไฟ ฮะ
สายไฟอ่ะ
สายไฟรอบเนี้ย
ครับไอ้ที่มัน
ก็เดินใหม่เลย
รุงรังเกินเนาะ
ใช่ก็เดินใหม่แล้วก็ไอ้ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรเราก็ไปเก็บ
เราก็ตัดออกเลยเนาะ เอ้าพี่เก่งเดินสายไฟเป็นด้วยเหรอ
เป็น
โอ้เอาทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราคุยราคาก่อนเอาเท่าไหร่
ได้ ฮะ
เราต้องตกราคาตกลงราคาก่อน
ราคาไม่รู้เลยนึกไม่ออกไปทำก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ฮะ เหมากันเลยเหมากันเลย
ทำก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้ยทำก่อนเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวก็เรียกแพงอีก
นี่ ไม่แพงดู
ตายหาเลย
ไม่มีที่ไหนแพงกว่าผมแล้ว
<laughs>
เอ้ยไม่มีที่ไหนถูกกว่าดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องไปเที่ยวแล้วแวะต้องไปทำไปช่วยทำ เดี๋ยวไปช่วยทำ
เดี๋ยวรอเจ๊เขาคุยธุระก่อนครับเดี๋ยวจ่ายเงิน
จับไหมคำว่าช่วยเนี่ยเดี๋ยวจะไปช่วยทำ
เดี๋ยวไปช่วยทำอ่ะ
เดี๋ยวรอให้นั่นเสร็จก่อนโอ้ยนี่ทำไมได้ยิงทรายในป่านนี้ต่อเป็นจะเสร็จแล้ว
นี่แหละกลับไปนี่แหละจะไปยิงทรายแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ได้แล้ว
ยิงแล้วก็ต้องรีบพ่นรีบนั่น
ยิงเสร็จต้องรีบพ่นเลย
อย่างสีอย่างสีพวกเนี้ยมันเป็นสีที่เขาชุบมาจากโรงงาน
นี่ไม่ต้องยิงทรายเลยนี่
ใช่มันไม่ต้องยิง
พ่นสีเลยใช่ไหม
มันพ่นทับไปเลย
พ่นทับไปเลย
เพราะสีนี่มันชุบมา พวกเขาชุบบ่อชุบนั่นมา
น้ำมันใหญ่มาก
เอามือเอาเอานั่นไปขูดนี่ไม่ได้เป็นไรเลย
ทางน้ำมันสวยดิทรงมันได้มันไม่ยาว
อันนี้ร้อยลิตรเหรอ
สองร้อยแล้ว
ถึงเหรอ
นี่เอาดูวะนี่
ดูแนบ
นี่ไงสองร้อยลิตรเนี่ย
เนี่ยนะ
นี่ไง
ใจถึง
เล็กแกวะ ดู
โอ้ย
ผมเห็นถังสองร้อยลิตรมันตั้งมาเลยล่ะ ของอ้วน สันอ้วน น้ำมันเยอะใช่ไหม
ตังค์ให้ก่อน
เยอะอยู่เยอะอยู่
เติมไม่เยอะไง โอ้ยวิ่ง
นนท์
เบิกมาเมื่อกี้
เหลือไหมเนี่ยน้องนนท์ว่าจะซื้ออะไรแต่งด้วย เหลือไหม
เหลือเหรอ
ไม่ ทำไมไม่เบิกมาเผื่อหน่อยเนี่ย ว่าจะซื้ออะไรแต่งเหมือนกันนี่ ว่ายืมดินด่วนก่อนดินี่ นับดูสินนท์
จ่ายเขาร่างแล้วครับแต่ตอนนี้จ่ายหกแสน
นนท์นับดูสินนท์ นับดูสิครบไหม
พวกนี้ไม่มีนี่มา
เอานะ ฮะ
ไม่มีแต่แบบ นี่มันดูแบบ
ใช่ใช่
สี่ ห้า
จ่ายเขาไปแล้ว ห้าหมื่น
หก
นี้เหลือหกแสน
เหลือไหม โอ้โหเบิกมามันพอดีพอดีเลย
ไปเบิกมาเมื่อกี้ค่าธรรมเนียม หกร้อยยี่สิบบาท
โอ้
ต่างสาขา
เป๊ะๆเลย นนท์เอายืมยืมพ่อไปก่อน ไปมั่นสาวนุ่นไว้ก่อนเด้อ เอาเอาไปมั่นไปมั่นสาวนุ่นไว้ก่อน
ไปบ้านสามนุ่นเลยนะ อุ้ยเร็วเถอะ
<laughs> มั่นไว้ก่อนเลย น้ำยาอะไรนะ ฮะพี่
นะ
น้ำยาอะไร
เออผมก็ไม่รู้ชื่อนะ
น้ำยาขัดพรมมันนะ
ครับ
ขัดออกเลยเหรอ
นี่แหละนี่นี่
ไอ้ดำๆนั่นนะ
ครับเนี่ยเนี่ยลำๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋ออ๋อไอ้มาจิคลีนหรือเปล่า
คุณรู้ภาพไหม
ใช่ไหม
ผมไม่มั่นใจนะ
เออหายหายเลยไหม
เนี่ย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 มันเป็นอย่างนี้นะ
เออคือ น้ำยา
มันอยู่ ผ้าไม่สะอาดมันอยู่ที่ผ้าเรา
เนาะ
เออถ้ามันดำเราก็ชัก
เปิดดูน้ำมัน
ต้องเปลี่ยนผ้า
ครับ นะ
ผมเคยเอามาจิคลีนนะขัด
อ๋อ
อืม
เอาขามันไปอยู่
ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ซักซักแล้วก็ยูยูกล่อง
เฮ้ยจะขับเป็นปั๊ม
ยูกล่องยูกล่องโอ้รถคันสีขาวเขา เออตัวนี้เขาก็ต้อง
ตัวนี้ว่าให้ช่าง
นี่ป่ะ
ขั้น
กิ่ง
อันนี้น้ำยาดูแลกันตรงนั้นเหรอ
เขาทำเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ พวกคราบดำๆนี่มันกัดออกเลยใช่ไหม
เอาถ้าช่างกิ่ง มาเนี่ยเก็บกี่บาท
ฮะ
นี่เห็นไหม
ไม่เคยออกมาก็ออกไม่เคยเลยไม่เคยออก
คลิปเลยนี่
เลยไม่กินเลยฟรี
ใช่
อะไรอะไรก็ฟรีรถ
เออ
มัดคอตอบเลย
วัดมือชก
แล้วมีชุบ มัดล็อกคอตอบเลย
อะไรก็จะเป็นของช่าง ยางใหญ่กว่านี้สองสามสี่แปดเนาะ เหมือนยางนอกเลย
เอออู่นี้เขาเก็บรถให้ดีดิ
วิสโตน
อืม เราไม่ต้องไปถอดซากเลยได้นี่
ใช่ แต่ว่าสีเราไปทำใหม่อยู่แล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอน จริงๆเนี่ยพี่มันมีมันมีครอบแต่งเลย รอยถอดออก
เออ
แคปเหล็กเหมือนกัน
นี่นี่อันนี้อันนี้ด้วย
แคปเหล็กเขาก็ถอดออก
ใช่ไหมอันนี้ด้วย
ตัวนี้เขาก็ถอดออก
น้องเมกาจูเปล่าใช่เปล่า
ที่มันมีเหล็ก
พี่เอาน้ำยานั้นมาหน่อยดิ ผมจะดมดูหน่อยสิ มันใช่ไหม
ชอบดูแต่น้ำยาเลยแหละ
ของเราดีเราไม่ต้องโฆษณาไอ้
อย่างนี้ก็ซื้อมาเป็นถังใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ต้องใส่ตรงนี้นี่ต้องใส่ตรงนี้ใช่
ไอ้ตัวยา
ถ้าท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆต้องใส่
เดี๋ยวลูกค้าก็ไปเลียนแบบ
ใช่ที่ล้างเครื่องไหม ที่ผสมน้ำมันเมื่อกี้ ใช่ไหม
ตัวเดียวกันเนี่ยตัวเดียวกันเนี่ยตัวเดียวกัน
ฮะ อ๋
ยางอยู่ไหน
เอามาเจอเอามาจางเอาไง
อ อ๋อ
เอามาเจือจางเช็ดเช็ดโอ้ยออกดีเลย
โอ้ยอย่างงี้ไม่ต้องใช้มาจิคลีนแล้วกันนะ
ก็ผมก็เอาไอ้นี่แหละเนี่ยเนี่ยผสมน้ำเช็ดเอา
เทค เออเทคนิคใครเทคนิค
ผสมน้ำไหม
ไม่ไม่ได้ผสมน้ำไม่ได้นะไอ้ตัวนี้ไอ้ถ้าล้างอันนี้นะมันจะ ถ้าถ้าเราเราอันนี้จะค่อยใส่ สักสี่
อืม
ถ้าไม่อยากให้มัน ค่าน้ำมันค่ามันเยอะเราก็ใช้โซดา
ครับ
รถไอ้พวกเนี่ยผมเอาน้ำยาล้างเครื่องนี่แหละ
อ่า
ผสมน้ำแล้วก็
เช็ดออกหมดเลย
เช็ดเช็ดแล้วก็เอาผ้าไปชุบน้ำมาเช็ดเช็ดเช็ด
จะเช็ดอีกทีหนึ่ง
ซับเลยขาวจั๊ว
ครับ
ของใครของมันนะ
ไหนแกว่างหรือเปล่าอ่ะ เจ๊แกว่างหรือยังนะ
เจ๊ก็เป็น
เจ๊ว่างหรือยัง ว่างหรือยัง
ว่างแล้วค่ะ
ฮะ
ว่างแล้วค่ะ
ว่างแล้วอ๋อ
ยาไปเอาน้ำให้
เดี๋ยวจะจ่ายเงินแล้ว
น้ำมาถ้า
ร้อยห้าสิบ
ถ้าตัวนั้นห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบอ่ะแต่สี
พีอา
เอช เค หรือเปล่า
ขอบคุณครับ น้ำบริการดีมาก มีอยู่กี่สาขาครับเนี่ย
อ่าของหนูเหรอ
ในเนี่ย
ของของหนูในนี่
ครับ
ในเชียงกงบางน้อย
ใช่
ก็มีโกดังกับหน้าร้านหน้าร้านจะอยู่ของซอยแรก
หน้าร้านน่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นโกดังเวลาประกอบก็ต้องประกอบทางนี้
อืม
เอ แปด อี
อ่า
ก็
ตรงไหม
อ่า เอาเครื่องทำไมมีสองแผ่น
นี่มันต้อง
นี่คือเอกสาร invoice ครับ
นี่นี่เอ็นบอย
มันต้องเยอะอย่างนี้แหละ
เอกสารเครื่องอะไรเครื่อง
อันนี้หมายเลขเครื่อง เจโอ
จ้ะ
แปด อี ทีพี
จ้ะ
หนึ่งสองหกหกศูนย์ ห้าสี่อ่ะ
ก็สี่ข้างล่างอันนี้ใบแก้ไขชื่อ
ตัวถัง
อันนี้ก็สี่
C
เอฟ จี
เอ จี แปด เจ ที พี
อันนี้ใบรับรองภาษี
ใบรับรองซี
ค่ะ
คือถ้าเราทำทะเบียนก็ส่งตัวนี้ให้
ค่ะ
ขนส่ง
ส่งตัวนี้ให้คนส่งแต่ว่าเฮียต้องถ่ายเอกสารไว้ด้วย
ใช่
ไว้กับที่ตัวเอง
ครับ
ถ้าเกิดคนที่ทำเขามีปัญหาเฮียจะได้ไปคุยกับเขาได้
อืมถ่ายเอกสารไว้เนาะ
ถ่ายไว้ทั้งทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ใช่
ใช่
เราต้องเก็บไว้ชุดหนึ่ง
แล้วเจ๊ได้เก็บไหมก็เก็บเจ๊ไม่เกี่ยว
หนูไม่เก็บเพราะว่าหนูขายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว เก็บไว้ในตัวเมื่อ เรายังไม่เอาอินวอยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่ามีคนมาซื้อรถผมต่อผมก็ให้ตัวนี้เข้าไป
ค่ะตัวนี้เข้าไปให้ให้เขาไปทำทะเบียน
อืม
ตัวนี้จะเป็นเอกสารทำทะเบียนไม่จะเปิดอะไรด้วยอะไรอะไร
นี่ก็ชื่อผมเนาะ
ค่ะ นี่เป็นชื่อเฮียหมดเลย
พิมพ์มาแล้ว
เดี๋ยวน้องเนี่ย เนี่ยเป็นอะไร
อันนี้ไหลถังน้ำมันหม้อลมคานหน้าเพลาท้ายกันชนหม้อน้ำ
ค่ะ อ่าถ้าเปิดมาอย่างนี้มันจะทำทะเบียนง่าย
อ๋อจะมีราคาให้ด้วย
ใช่ภาษีก็จะมีข้างล่างที่หนูต้องจ่าย
อืม
มันจะมีภาษีบวกมาด้วย
ครับ
ที่หนูต้องจ่ายภาษีคือในเซตเนี้ยในเซตเนี้ยหนูต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่มันจะไปรวมกัน มันจะเป็นตรงภาษีทั้งสิ้นเนี่ยมูลค่าเพิ่มเนี่ยหนูจะต้องจ่าย
ครับครับครับ
แล้วก็มาบวกบวกกันบวกกันทั้งหมดเนี่ยหนูต้องจ่ายภาษี
อันนี้ก็คือใบอินวอยซ์แล้วก็
ค่ะ
ใบซื้อขายก็ต่างหาก ใช่ไหม
นี่แหละค่ะนี่แหละเซตนี่เลย
อ๋อนี่คือใบซื้อขายเลย
ในเซตนี่เลยถ้าเอาตัวนี้ไปนี่
ในเซ็ตนี้เลย
ก็คือเสร็จสิ้นแล้ว
อ๋อไม่มีสัญญาซื้อขาย
อืม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคือตัวนี้เบ็ดเสร็จเลย
หนูทำอย่างนี้ นี้เลยไปเสร็จเลยหนูขายไปที่ไหนก็ทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าตัวนี้สำคัญสุดแต่ไปทำหายถ้าคุณไปทำหายมันจะเปิดอีกไม่ได้ทำทะเบียน
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ เพราะว่าในเซตนี้
ครับ
ค่ะ
โลครับ
อย่าไปทำหาย
อืม
ห้ามทำหายอย่างเดียว เวลาตำรวจขอดูเอกสารเฮียก็เอาตรงนี้ให้เขาไปยินบ่อยถ้าไปคงไปยินบ่อยมันง่าย
อืม
ไม่ได้คุยยาก เล็กน้อยเขาปล่อยแล้ว
ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่มีอินวอยมันจะเหมือนเราขโมยมา
อืม
ใช่
<laughs> เพราะว่าอินวอยเขาไม่ได้เปิดให้กันง่ายๆขนาดเมื่อวานนี้
อืม
เอาเนาะเอาตังค์ให้เจ๊ไป
นะคะ
เท่าแก่ใหญ่
โอ้เขาแก่ใหญ่ทำไมตัวเล็ก
ครับ เอา
อย่าขอขอร้องอย่าถ่ายตรงช่วงรับตังค์นะคะ
ออกมา
ไม่อยากไม่อยากขึ้นกล้อง
อ๋อไม่ อ๋อไม่อยากขึ้นกล้อง
นี่นับตังค์ก็ไม่ไม่ได้เหรอ
ไม่อยากถ่ายนี่เนาะไม่อยากขึ้นกล้องถ่ายช่วงอื่นไม่เป็นไม่เป็นไร
ได้ได้ได้
อ๋อ
นะคะ เดี๋ยวโจรรู้เขามาฆ่าทำไง
อ๋อ นนท์จะซื้ออะไรนนท์ซื้ออะไรแต่งอะไร ฮะ
ไม่รู้
อยากได้อะไร
ได้
ยืมตังค์พ่อไปยืมตังค์พ่อก่อน เดี๋ยวเราจะ เอ่อไปหาดูอะไรแต่งรถก่อนนะครับ
อยากมาหาดู
ก่อนกลับบ้าน อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
พวกเสียงถอย
เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วครับ